นิทานพื้นเมืองลาวเลืองเท้าก่ำผ้าผูสลาดแต่กี้แต่กนดุนานมาแล้วยังมีพญาเจ้าเมืองเมืองหนึ่งพญาเจ้าเมืองเมืองนี้ได้ขึ้นปกครองบ้านเมือง ก็ย้อนสืบต่อแทนแนววงตะกูลอยู่มาเมื่อหนึ่งพญาเจ้าเมืองก็ได้ยินเสนาประจำศาลได้สอบถามนักโทษว่ามึงตัวแมนบอเมื่อพญาเจ้าเมืองได้ยินคำนั้นก็ได้เกิดความสนอกสนใจอยากหู้ว่าคำว่าตัวนั้นแมนมันหมายถึงอย่างกันแท้ ดังนั้นเมื่อต่อมาพญาเจ้าเมืองจึงได้เรียกเอาเสนาอามาทั้งหลายมาโฮมกันแล้วก็ถามพวกเขาว่าพวกเจ้าหู้ตัวบอถ้าไผ่หู้ก็มาตัวให้คอยเบิงได้ดูเซนาอามาทั้งหลายต่างก็พากันมิดเงียบบ่ปากกันจากคนพอพวกเขานั้น ย่านกลัวพญาเจ้าเมืองจะใส่โทษถ้าหากพว่วเขาตัวพระองค์เมื่อบุมีไผคนใดหู้พญาเจ้าเมืองจึงได้แต่งให้เสนาอามาตไปตีข้องห้องเปล่าในดรโมูบ้านวาถ้าหากว่าไผมีควมสามารถตัวพญาเจ้าเมืองได้พระองค์จะมอบคำเท่ากับหน่วยหมักฝักให้ ในขณะที่เสนาอามาตตีข้องห้องเปล่าอยู่นั้นเท้ากัมพาก็ได้งินแล้วเหลาก็ได้ขันอาสาไปตัวพญาเจ้าเมืองโดยบาย่านตายเมื่อเสนาอามาตได้ยินเส็นนั้นก็เฝ้าฮีบกลับเพื่อไปกราบทูลพญาเจ้าเมืองุองเศร้ามือต่อมา เมื่อเท้ากัมพาได้มาฮอดหวังพญาเจ้าเมืองก็ได้ดีใจหลายที่พระองค์จะได้หู้แล้วว่าคำตัวของเท้ากัมพาแมนยังก่อนที่เท้ากัมพาจะเข้ามาในวังพญาเจ้าเมืองได้หับสั่งให้เสนาอามาตไปเป่าประกาศให้สาวบ้านสาวเมืองเข้ามาห่วมฟังน้ากันเพื่อเป็นสักขีพญาน ฉะนั้นทุกทุกคนต่างก็พากันมานาั่งรอทาเพื่อฟังคำตัวของเท้ากาผพาย่างใจจดใจจอเมื่อฮอดเวลาแล้วเท้ากาผพาก็ได้เว้าขึ้นว่าต่อไปนี้ข้าน้อยจะขอกล่าวคำตัวให้พญาเจ้าเมืองและทุกๆคนได้ฟังกันคักๆเนอ เรื่องมันมีอยู่แต่ก่อนพ่อของขน้อยมีอาซีบจับสร้างก่อนที่เราจะไปจับสร้างนั้นพ่อของขน้อยจะมากเอาอยางโพอย่างให้และน้ำมันยางมาต้มใส่กันแล้วก็ปะไว้ให้มันเหนียวหลังจากนั้นเราก็จะเอาไม้ไผ่สามสี่ลำมาพันใส่กับอย่างนั้น พอของขาน้อยได้เอิ้นมันวาตังจากนั้นก็ไดเอาไม้ตังนั้นไปเสียบไว้ตามทางสร้างป่าเถียวพอเมื่อสร้างยางก่ามาก็จะติดเอาตังนั้นคาอยู่บนเก่าเมื่อเท่าก่ำผ้าเราจบแล้วพญาเจ้าเมืองก็ได้อวยหน้าไปถามเสนาอามาตผู้ใหญ่ และคนทั้งหลายว่าเท่ากั่มพาเราเว้าตัวแมนบบพวกเสนาอามาต์และผู้คนทั้งหลายต่างก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนแล้วขน้อยเท่ากั่มพาเว้าตัวพญาเจ้าเมืองหู้ซึกดีใจหลายทีเท่ากั่มพาได้เว้าคําตัวให้ฟัง พระองค์จึงได้สั่งให้เสนาผู้ใหญ่เอาคำให้เท้ากำผพาเท่ากับหน่วยหมากฝากและพระองค์ยังได้เว่ากับเท้ากำผพาว่ากำผพาเอ้ยเจ้าเป็นคนที่เกงหลายมื่ออื่นให้เจ้าจงมาตัวให้ห่าฟังอีกเดอ้อ <c> ฮ <ười> พญาเจ้าเมืองทางเว้าททางหัวด้วยความพึงพอใจ เมื่อเห็นว่าเท่ากัมพาได้ค้ำปิดจำนวนหลวงหลายพวกเสนาอามาดตางก็พากันอิส,สาดังนั้นพวกเขาจึงได้นัดกันว่าในมืออื่นถ้าเท่ากัมพาเว่ตัวอีกเถอเมื่อเวลาพญาเจ้าเมืองถามให้ทุกคนตอบว่าเท่ากัมพานั้นเราบโบได้ตัว มันแมนความจิงวาสนเสนอพวกเสนาอามาตขี่อิส,สาทุทุคนต่างก็พากันตกลงและพวกเสนาอามาตยังได้สั่งให้พวกสาวบ้านผู้ที่มานั่งฟังน้ำเเว่าตามพวกเขาน้ำอีกพอฮอดเมื่อหม่มาเท่ากาผพาก็ได้มาตามนาด ที่ให้ไว้กับพญาเจ้าเมืองเราได้เกี่ยมควมตัวมายางหลวงหลายพอมาหอดหวังเท่ากำผ้าก็เกี่ยมลุกขึ้นเพื่อที่จะกาวคำตัวแต่ในทันใดน,นั้นพญาเจ้าเมืองก็ได้ถามกับเท่ากำผ้าว่ากำผ้าเอ้ยเมื่อพ่อของเจ้าจับสร้างมาได้แล้วแล้วเอาไปไว้ใส เมื่อเท่ากับผ้าได้ยินก็ได้คิดบึดหนึ่งแล้วก็ตอบกับพญาเจ้าเมืองว่าเมื่อได้สร้างมาหลายตัวแล้วพ่อของข้น้อยก็ได้เอามาขายให้แกพ่อของพญาเจ้าเมืองแต่พ่อของพญาเจ้าเมืองยังบุทันจายเงินให้พ่อของข้น้อยเถือพ่อของข้น้อยพัดมาตายโกน และพ่อของพญาเจ้าเมืองก็มาตายตามอีกดังนั้นขน้อยจึงบ่ฮู้จากว่าสิไปถามเอาเงินน้ำไผ่พอไต้เท้าก่ำผ้าเว้าจบพญาเจ้าเมืองก็ได้อวยหน้าไปถามกับเสนาอามาตย์และชาวบ้านทั้งหลายว่าเท้าก่ำผ้าเว้าตัวแมนบ้พวกเสนาอามาตย์ และชาวเมืองต่างก็พากันว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าเท้าก่ำผ้าโบได้ตัวเลาเว้าความจิงเมื่อเสนาอาาตย์และชาวบ้านทั้งหลายยืนยันว่าเท่าก่ำผ้าว้าความจิงพญาเจ้าเมืองจึงได้หับสั่งให้ทหารไปนับเบิงส้างทีอยู่ในหวังว่าทั้งหมดมีจักตั นับทั้งตัวน้อยและตัวใหญ่เมื่อหู้วามีจักตัวแล้วให้คิดไล่เป็นคำผลออกมาได้จักแสนก็เอาให้เท้ากำม้าตามนั้นเพื่อใ้หนีแทนศิลที่พ่อของพญาเจ้าเมืองได้ติดค้างพ่อของเท้ากำม้าในเมืองกอนพวกเสนาอาาาย์ เมื่อเห็นเท้ากำผพาได้คำหลายกว่าเกา่าแห่งเกิดความอิจฉาและบ่พอใจพวกเขาจึงพากันเข้าไปกราบทูลต่อพญาเจ้าเมืองว่าพญาเจ้าเมืองเอ๋ยเท้ากำผพาโบได้ตัวพระองค์ก็ยังสิเอาคำให้ลาอยู่บเมื่อพญาเจ้าเมืองได้ยินแนวนั้น จึงได้ให้ใส่พวกเสนาอามาทั้งหลายว่าก่อนย้อนว่าเราบดิตัวหันแหละกูจึงมอบคำให้เราจงพักกันไปฮหดต,ตามคำสั่งเดียวนี้พอแต่พวกเสนาอามาได้เห็นพญาใหย,ายก็ต่างพากันย่านสันแล้วพวกเขาก็พากกันหี่เฝ้าไปนับเบิงสร้างที่อยู่ในวังจนหมดทุกตัว หลังจากนั้นก็ได้คิดลายเป็นคำทั้งมดได้จํานวนหนึ่งโกดกับสี่แสนสังแล้วพวกเสนาอามมาัตก็ได้ไปมอบให้เท่ากัมพาตามที่พญาเจ้าเมืองหับสังเท้ากัมพาได้ขอบใจกับพญาเจ้าเมืองที่เอาคำให้แล้วเหลาก็ได้ออกจากวังไป เมื่อเท่ากัมพาได้คำม้าเป็นจำนวนหลวงหลายเราก็ได้เอาไปจับใจขายกินและสร้างเือนหลังใหญ่ส่วนว่าคำที่เหลือนั้นเราก็ได้เอาไปแจกย้ายให้กับสาวบ้านสาวเมืองผู้ที่ทุกข์ยากขาดเขินนับตั้งแต่เมื่อนั้นเป็นต้นมาเท้ากาัผ้าก็ได้หังมี ยู่ดีกินดีและมีความสุขตลอดมา